สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่ครับสาย Yamaha นั่นก็คือ Yamaha RXS นะครับ 115cc นะครับ คันนี้ ปั้นใหม่ทั้งคันนะครับเริ่มจากโครงรถแล้วก็แข้งเครื่องนะครับนอกนั้นเบิกใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นอะไหล่แท้นะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับหรือจะทาง เฟสบุ๊ค นะครับเพจรถนางฟ้าเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ มาดู RS คันนี้จดทะเบียนปี 2528 นะครับ รถเกือบ 40 ปีแล้วนะครับ คันนี้มีเอกสารมีเล่มชุดโอนครบนะครับภาษี 65 เลยนะครับสีน้ำเงินตรงเล่มนะครับก็คือจดทะเบียนใหม่แล้วนะครับ รายละเอียดของแต่งค่อนข้างเยอะครับจัดว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ เครื่องนะครับเครื่องไส้ในนี่ยัดเป็นของ IK หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อเหวี่ยงนะครับเสื้อสูบลูกสูบนะครับ เป็น 135 cc แล้วนะครับคันนี้นะครับ ไม่โมนะครับเดิมๆเดิมๆนะครับ แต่ฟิตใหม่เครื่องนี้ต้องบอกว่าโอ้เงียบกริบเลยนะฮะไม่มีเสียงดังแม้แต่นิดเดียวเลยแล้วก็ฝาโมโนนะครับฝา โมโนทรงดอกไม้นี่นะครับยอดนิยมเนี่ย ฝาสูบตัวนี้นะครับ นี่ เป็นแบบใหม่นะครับแบบใหม่ก็คือมันสามารถใส่หัวเทียนแบบยาวได้นะครับถ้าเป็นหัวไอฝาโมโนแบบเก่าก็คือมันจะใช้เป็นหัวเทียนเกลียวสั้นนะครับ มันก็จะมีเบอร์จำกัดนะครับแต่ถ้าเป็นหัวเทียนยาวนี่เราสามารถ เอาหัวเทียน เบอร์สูงๆมีให้เลือกเยอะนะครับสามารถจับใส่แล้วก็สามารถไล่ได้นะครับมันมีดีตรงนี้นะครับฝาตัวนี้ นะครับ ชุดสีงานสีทั้งคันผมให้ไป 90% ขึ้นเลยนะฮะ รถปั้นมาใหม่แล้วก็ใช้งานน้อยนะครับจอดซะมากกว่านะปั้นเป็นเพราะว่าความชอบนะครับงานสีให้ 90% ขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นชุดสี สีน้ำเงินนี่สวยนะครับเคลือบทับสติกเกอร์ถังน้ำมันเบิกใหม่นะครับข้างในนี่ใสกิ๊กเลยฝาถังเบิกใหม่ซื้อกุญแจเบิกใหม่ก็คือ นะครับเขาเบิกใหม่ทั้งคันนั่นแหละครับเพราะว่ามันมีแค่โครงกับแข้งหมายเลขเครื่องนะครับ สีโครงสวยนะครับ มาดู ด้านบนเดินไม้เบิกใหม่นะครับรถมีแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยแตรดังระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับ ระบบไฟเป็น12โวลต์แล้วนะ นี่นะ หน้าไอความเร็ววัดรอบขึ้นหมดนะฮะ คันนี้ระบบไอกล่องไฟเป็นกล่องไฟแดดนะครับกล่องไฟแดดแปลงเป็นกล่องไฟแดดแล้วนะครับ ไฟแรงดีฟิตสตาร์ทติดง่ายสตาร์ทโดยที่ไม่ต้องเปิดโช้คเลยนะครับ ประกับเร่ง TZM แท้นะครับแล้วก็มาด้วยสายคลัตช์ระฆังทอง ครับมีไล่น็อตเลสอะไรชุบค่อนข้างเยอะนะครับพวกหัว น็อตแผงคอบนแล้วก็ตัว ล็อกแกนคอนะครับ แฮนด์สเตนเลสนะครับเชื่อมข้อยอดนิยมเลย มองเห็นหรือเปล่า สวยงามนะครับตัวนี้ก็1,000 กว่าบาทเลยนะ แล้วก็มาด้วยมือคลัตช์นะครับ มือคลัตช์ตัวนี้เป็นของ NSR นะครับกล้องไม่โฟกัสเลย นะครับ ของ NSR นะครับก็คือมันไม่มีหูใส่กระจกนะครับของ NSR 150นั่นแหละนะครับแท้ใหม่แล้วก็มีไล่น็อตเลสมานะครับ เนี่ยภาษี65นะครับ ประกับสวิตช์เบิกใหม่นะครับมีปลายแฮนด์สแตนเลส นี่ปลายแฮนด์สแตนเลสนะครับ มี off run ด้วยนะฮะคันนี้ต่อ off run มาด้วยนะครับ กดขึ้นนะกดลงจะเป็นดับเครื่องครับ ปั๊มเบรก 110i เวฟ 110i นะครับเบิกใหม่นะครับตัวนี้เบิกใหม่ก็อยู่เป็น พันเลยนะประมาณ1,100นะครับผมเคยเบิกอยู่นะครับแท้นะครับ มาด้วยชุดหน้ายอดนิยมครับดิส ก็คือของ JR นะครับจับใส่ได้เลยนะครับแกนโช้คเท่ากัน นะครับเก็บงานมาแล้วงานสีสวยๆนะครับใส่เป็นบังโคลนเดิมชุบโครเมียมนะครับซีลโช้คก็ไม่มีรั่วนะครับ ปั๊มหน้า JR นี่เบิกแท้ใหม่นะครับ สายเป็นสายถักยี่ห้อผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีไล่น็อตเลสมานะครับ ล้อขึ้นใหม่นะครับเป็นล้อคอมนะครับล้อคอมดาวสีทองล้อหน้า17หลัง18นะครับได้ทรงมากๆเลย17หลัง18แล้วก็ยาง IRC นะครับ ยางใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ นี่ไฮไลท์นะครับ ชุดคลัตช์ JR นะครับแปลงมาเรียบร้อยนะครับหมดปัญหาคลัตช์ลื่นนะครับยอดนิยมเลยอันนี้2ทีก็แยกปกตินะครับนี่สาย2ทีปั๊ม2ทีอยู่อย่างนี้นะครับคาบูเดิมนะครับ 29N นะครับคาบู IK ตรงรุ่นนะครับ2ทีแยกปกติ นะครับแล้วก็เนี่ยฝาโมโนสวยมากเลยเสื้อก็ยิงทรายเหมือนยิงทรายน้ำมานะครับ เป็น Y2 นี่ฮะ Y2 แล้วก็ใส่ปอด NR นะครับบิดติดมือมากนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่ง ท่อสแตนเลสนะครับ นี่นะครับท่อสแตนเลส สวยงามมากๆนะครับตัวนี้ก็ 4,000 กว่าบาทแล้วก็ใส่ท่อม้วนนะครับก็ต้องมีคันสตาร์ทหลบท่อ นะครับแล้วก็ยึดท่อเป็นงานสร้างนะอลูมิเนียมตัวนี้ก็หลายตังค์ นะครับส่วนพวกพักเท้าขาเบรกอย่างเงี้ยชุบโครเมียมมานะครับชุบเยอะสวิงอาร์มหลังเดิมนะครับแล้วก็ชุบโครเมียม นะครับสต็อปไฟเบรกอยู่ครบนะไฟเบรกติดครบ โช้คหลังเปลี่ยนใหม่เป็นแบบชุบนะครับ แบบชุบรถมีแบตเตอรี่นะฮะ RX เขาก็จะมีชุดสีด้านหลังนะครับมีชุดสีด้านหลังถ้าเป็น RK มันจะไม่มีนะ ทะเบียนสระบุรีนะครับ โคนหลังชุบ เนี่ยชุบมาสวยๆนะครับ นี่นะยาง IRC ใหม่ๆเลย ขอบ18นะครับ ล้อไม่มีฝืดเลยนะทั้งหน้าทั้งหลัง เรามาดูด้านซ้าย นะครับ พวกชุดโซ่สเตอร์ก็เบิกใหม่นะครับเบิกใหม่ สวยงามนะครับคือเอาไปใช้ได้งานได้เลยคันนี้เขาเก็บมาหมดแล้วนะครับขาตั้งชุบแล้วก็ขาแตะเกียร์ชุบนะครับ ฝาครอบจานไฟนี่สวยงามนะครับ นี่ ไอ้ฝาโมโนนี่มันสวยมากเลยนะ ถังน้ำมันใส่กิ๊กอะถังน้ำมันเบิกใหม่ ตรงนี้ย้อนแสงนิดนึง โอเคเรามาฟังเสียงกัน อ๋อวัดรอบไม่ขึ้น <laughs> น่าจะขึ้นแต่ความเร็วเพราะมีสายไมค์อยู่สายวัดรอบไม่ได้ใส่มานะ นี่สายวัดรอบอยู่นี่นะฮะกึ่งเป็นมิเนียมปิดใส่เลยนะครับ เนี่ยคันเร่งเบามือมากเลยนะ เสียงท่อเลสแบบเสียงนุ่มมากนะฮะเสียงท่อนุ่มมากเลยนี่นะเสียงเครื่องเงียบกริบเลยนะฮะไม่มีดังไม่มีหอนแม้แต่นิดเดียวเลย เปิดไฟก็ตัวนี้นะครับ ครบนะระบบไฟครบทุกจุดกล่องไฟแดดนี่ไฟจุดระเบิดแรงๆเลยนะ ไฟเบรกก็ติดนะไฟเบรกติดทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะฮะ นะเสียงเครื่องนิ่มมากนะครับ ทรงรถสวยงามมากๆนะครับล้อ17 18นี่นะเดินเบานิ่งๆเลยขาตั้งคู่อยู่ครบ นะครับใครที่กำลังมองหา ตระกูล RX ทรงเดิมนะครับมาอีกแล้วนะครับคันนี้สุดมากๆเลยนะจัดว่าเลี่ยมแล้วก็คุ้มมากๆในระดับหนึ่งเลยนะครับ ให้ฟังเสียงเบิ้ลนิดนึง นะ คันเร่งเบามากนะติดมือสุดๆเลย นี่นะออฟรัน เครื่องได้ โอเค เรามาฟังราคานะครับ RS คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 36,900 บาทนะครับ 36,900 บาทนะครับเอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบเลยแล้วก็ภาษี65เลยนะครับ ภาษี สีน้ำเงินตรงเล่มนะครับ เก็บมาหมดแล้วเอาไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับรถสวยมากเลยนะครับอะไหล่ที่ใส่มา เบิกใหม่แล้วก็แท้ด้วยนะครับ สวยสะอาดมากๆเลยนะครับ 36,900 บาทนะครับท่านใดที่สนใจหรืออยาก สอบถามเพิ่มเติมนะครับโทรมาเลยเบอร์ 0634255989 นะ Line ก็เบอร์นี้ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งก็แล้วแต่ ระยะทางนะครับ แล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่ก็ราคาก็จะต่างกันไป นะครับฝากไปด้วยครับ RXS นะครับไส้ในคอนคอร์ด หมดเลยนะครับ ราคา 36,900 บาทนะครับภาษี65ก็ฝากไว้ด้วยครับ รีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ